สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับพิมพ์พอขีดมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นเนื้อทองแดงที่เป็นพิมพ์ท็อปของเหรียญหูเชื่อมนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับมูลค่าตลาดนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นปลายนะขึ้นอยู่กับสภาพพระด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดแรกนะครับที่ผมดูของบล็อกพอแตกนะครับผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงช่วงคอตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นวงเดือนนะครับโค้งๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ เนี่ยครับเราก็จะมีหมุดนะครับตรงนี้กลมๆนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นขีดนะครับโค้งๆนะครับครึ่งวงกลมนะ นี่ เนี่ยครับถ้าเป็นบล็อกพอขีดนะครับผมจะดูบริเวณตรงนี้เนี่ยครับจะมีเส้นวงเดือนนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเนี่ยเป็นวงครึ่งวงกลมนะครับแล้วตรงเนี้ยนะครับ อาจจะเป็นโค้งนะครับครึ่งวงนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ จุดแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับ พิมพ์พอแตกนะครับเขาก็จะดูกันบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับพอตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะนี่เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู ตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นี่ ผมหมุนให้ดูนะครับนี่ พอตรงนี้นะครับเนี่ยเขาจะมีเส้นแตกนะครับลักษณะแบบนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับ พิมพ์นิยมนะครับของเนื้อทองแดงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพิมพ์พอแตกแบบนี้ เดี๋ยวผมเอียงให้ดูชัดๆนี่ จะคมๆแบบนี้เลยนะครับบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณยันตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกเป็นขีดนะครับคมๆและนูนขึ้นมานะครับเด่นๆชัดๆเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดยาวๆขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีเส้นขนแมวเนี่ยแซมขึ้นมานะครับลักษณะแบบนี้นะถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยนะครับเขาจะมีเส้นขนแมวนะครับถ้าผ่านการใช้งานมาเนี่ยเส้นตรงนี้ก็ยังจะชัดอยู่นะครับเส้นที่เป็นขีดยาวๆยื่นออกมาแต่เส้นขนแมวเนี่ยเขาจะไม่เห็นแล้วนะครับผม แต่เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยเหรียญค่อนข้างจะสวยนะครับ จะมีเส้นขีดตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเส้นขนแมวเนี่ย นะครับแซมขึ้นมาเฉียงๆลากลงมานะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณนอนหนูด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงด้านล่างตัวนอนหนูเนี่ยจะมีขีดนะครับคมๆยื่นออกมาเลยนะ บนพื้นเหรียญตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ เห็นไหมครับเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับใต้นอนหนูเนี่ยนะครับบนพื้นเหรียญเนี่ยคมๆแบบนี้เลยนะ นี่ต้องคมๆแบบนี้มีขีดหนึ่งนะครับแล้วก็มีขีดแซมๆนะครับด้านบนนิดนึงนะครับ เป็นขีดสั้นๆนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะในความเข้าใจของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณโบด้านล่างนะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับ บนพื้นเหรียญนะครับคมๆยาวๆขึ้นมานะครับเดินตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับแซมขึ้นมานะครับแซมซ้อนขึ้นมานะครับอยู่บริเวณเนี่ย นะครับขอบลวดนะครับบริเวณโบตรงบริเวณตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับบริเวณด้านหน้าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเชื่อมกันนี่ หูเชื่อมนะครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ น้ำประสานนะครับสีสันเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ พื้นนะครับพื้นเหรียญเนี่ยจะเป็นแอ่งกระทะลักษณะแบบนี้นะเป็นแอ่งกระทะลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วศีรษะท่านนะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นลักษณะวงเดือนนะครับถ้าเป็นพิมพ์พอแตกเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นเส้นโค้งๆนะครับธรรมชาติของเขานะครับ เราไล่นะครับทีละครึ่งเหรียญนะครับ พื้นนะครับจะพื้นตึงๆลักษณะแบบนี้แล้วจะมีเส้นขนแมวนะครับวิ่งเป็นแนวนอนนะครับในความเข้าใจของผมนะ นี่ อันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณนะครับด้านล่างมุมฝั่งซ้ายนะ ตรงนี้นะครับนี่ แล้วผมจะเลื่อนลงมานะครับพื้นนะครับบริเวณนะครับมุมฝั่งขวานะ นี่ แต่ถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับ ตรงนี้นะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะ ผมทิ้งลิงก์นะครับ ID Line ไว้ให้นะครับช่องคำอธิบายไว้ให้แล้วนะ นี่อันนี้คือพื้นนะครับบริเวณนะครับมุมฝั่งขวา ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับใบหน้าท่านนะครับ นี่ใบหน้าท่านนะครับทุกท่าน ลักษณะใบหน้านะครับต้องจดจำให้แม่นนะครับใบหน้าท่านเนี่ย นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านหลังกันสังเกตด้านหลังนะครับที่ผมดูนะครับผมก็จะดูนะครับบริเวณนะครับยันอักขระตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับยื่นออกมานะครับข้างยันบนพื้นเหรียญนะครับเล็กๆนะคมๆนะ นี่ ตรงนี้นะครับนี่จะมีขีดนะครับเล็กๆเนี่ยบนข้างยันตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณจุดถัดไปนะครับผมก็จะดูนะครับบริเวณนะครับลอลิงนะครับตรงนี้นะครับคำว่าหลวงปู่ทิมนะครับตรงเนี้ยนะครับจะมีเส้นแตกบนพื้นเหรียญคมๆยื่นออกมานะเราโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับเห็นไหม จะมีเส้นขนแมวนะครับคมๆเนี่ยยื่นออกมานะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะแล้วผมตะแคงให้ดู เนี่ยคมๆเลยนะครับ เด่นๆขึ้นมาตัวหนังสือเนี่ยเขาจะเบลอเห็นไหมแต่เส้นเนี่ยเขาจะคมขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไป ผมก็จะดูยันบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีขีดนะครับ ข้างยันเนี่ยนะครับ เป็นเส้นขนแมวคมๆนะอยู่ในตัวยันนะครับ บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับเห็นไหมจะมีขีดนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นี่ขีดตรงนี้ครับนี่ ขีดตรงนี้นะครับ เป็นขีดนะครับ ยื่นออกมานะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดไป ก็จะดูนะครับบริเวณนะครับ พื้นนะครับ ตรงขอบลวดบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีเส้นขนแมวโค้งๆนะครับ ยาวหน่อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมจะมีเส้นนะครับ ขนแมวเนี่ยนะครับ ยื่นออกมาตรงขอบลวดอยู่บริเวณตรงนี้นะ อีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้นะคมๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับขอบลวดยันบริเวณตรงนี้นะครับเขาจะมีเส้นขบกันนะครับ เส้นซ้อนกันนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะอันนี้นี่ เห็นไหมครับเห็นไหมจะมีเส้นนูนๆนะครับ ขึ้นมาแล้วก็จะมีเส้นนะครับ ยันเนี่ยตื้นๆอยู่ข้างล่างนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่เห็นไหม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เส้นบนเนี่ยเขาจะคมนะครับ เส้นล่างเนี่ยเขาจะตื้นลักษณะแบบนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับที่ผมดูนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับ บริเวณนะครับ หูเชื่อมด้านหลังกันนะครับ หูเชื่อมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่สีสันนะครับ การเชื่อมนะครับ จำลักษณะของสีนะครับ ให้แม่นๆนะครับ สีเชื่อมแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับ บริเวณนะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับ พื้นด้านหลังเนี่ยนะครับเขาจะตึงนะครับ เส้นขนแมวเนี่ยเขาจะน้อยนะตัวหนังสือเขาเนี่ยเขาจะเบอร์ลักษณะแบบนี้นะ เป็นก้อนเบอร์นะครับ พื้นเนี่ยเขาจะตึง ตัวหนังสือเขาจะเบอร์นะครับ ตัวยันเนี่ยเขาจะเบอร์แบบนี้นะ แล้วจะมีเส้นขนแมวแซมนะครับ เป็นนะครับเป็นบางจุดนะครับผมแต่จะไม่เต็มเหรียญมากนะครับลักษณะก็จะเป็นเส้นขนแมวลักษณะแบบนี้นะ ในความเข้าใจของผมนะครับ มีแบบที่ผมบอกเนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับถึงที่นะครับผมส่งรูปพระมานะครับ จะสะดวกในการติดต่อมากกว่า อันนี้ก็คือพื้นนะครับ มุมฝั่งซ้ายนะครับ นี่ผมจะเลื่อนมานะครับ พื้นนะครับ มุมฝั่งขวานะครับ บริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ถ้าท่านลูกค้านะครับจะส่งรูปมาเนี่ยนะครับในช่อง YouTube นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับในช่องอธิบายไว้ให้แล้วนะครับผมกดลิงก์นะครับจะส่งออโต้มาให้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณนะครับ มุมฝั่งขวาด้านบนนะ นี่ ตัวหนังสือนะครับเห็นไหมเขาจะตื้นนะครับที่ผมบอกนี่ ตัวหนังสือเนี่ยเขาจะตื้นๆนะครับ พื้นเขาจะตึงๆนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็คือพื้นนะครับ มุมฝั่งขวานะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณด้านข้างกันสังเกตด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือมุมฝั่งซ้ายนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับ มุมบนนะครับ นี่ ผมจะเลื่อนลงมาตรงกลางนะครับ จะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะ ตรงนี้นะครับนี่ตรงกลางนะ อันนี้คือมุมตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับ มุมเฉียงมุมล่างนะครับ มุมฝั่งซ้าย ตัวตัดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับ ตรงกลางนี่ตรงกลางนะครับ มุมฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับ มุมฝั่งขวาด้านบนนะครับ มุมฝั่งขวาบริเวณตรงหูนะครับ จำตัวตัดนะครับ ให้แม่นๆนะครับ ลักษณะการตัดจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้มุมเฉียงนะครับ ด้านบนนะครับนี่ เราผมจะเลื่อนลงมานะครับ ตรงกลางนะครับ นี่ตรงกลางนะ มุมฝั่งขวานะครับนี่ เราผมจะเลื่อนลงมานะครับ มุมเฉียงล่างนะครับ มุมฝั่งขวา ตรงนี้นะครับ ดูหลาย ๆ มิตินะครับเราผมจะเลื่อนลงมานะครับ มุมล่างนะครับ ฝั่งขวา ตรงกลางนะครับ มุมล่างฝั่งขวานะครับ อีกเหลี่ยมหนึ่งนะ จะเป็นลักษณะการตัดแบบนี้นะครับผมการรีวิวของผมนะครับ เป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมในรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาส ทางร้านนะครับ ก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้านะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะโทรมานะครับ ผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง ถ้าท่านลูกค้ารักในพระเครื่องนะครับ เราคือเพื่อนกันขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ